ตามที่มีข่าวว่า Toyota เตรียมเปิดตัว Hilux รุ่นปี สองพันยี่สิบสาม ในรุ่นบนอย่าง Rogue และรุ่นใหม่ที่จะมาทดแทนรุ่น Rugged X ที่มีการจำหน่ายในประเทศออสเตรเลีย ซึ่งมีการคาดเดาว่าอาจจะใช้ชื่อรุ่นว่า จี อาร์ Sport เหมือนกับอีก สี่ ตลาด คือไทย ญี่ปุ่น แอฟริกาใต้ และยุโรป โดย Toyota ได้ปล่อยภาพทีเซอร์ของรุ่น Rogue โฉมใหม่ออกมาก่อน ในขณะที่อีกหนึ่งรุ่นยังไม่มีการเผยภาพรวมถึงชื่อรุ่น ล่าสุด เว็บไซต์ Wishcar ได้ทำภาพจำลองของ Toyota Hilux รุ่นย่อยพิเศษ ปี สองพันยี่สิบสาม ที่เป็นการผสมผสานระหว่างรุ่น จี อาร์ Sport ในต่างประเทศ และรถกระบะต้นแบบในอดีต อย่างทองก้า ที่ไม่มีการทำออกมาจำหน่ายจริง ทำให้ได้ภาพของ Hilux ใหม่ ที่จะมาทดแทนรุ่น Rugged X ซึ่งมีความเป็นไปได้อีกเช่นกันว่า ชื่อรุ่นอาจจะคือ Apex ตามนิยามใหม่ที่ Toyota เรียกอย่างไม่เป็นทางการว่า Apex Off-Road Wishcar เผยว่า Toyota ออสเตรเลียอาจจะเป็นผู้รับผิดชอบในการประกอบ Hilux รุ่นพิเศษทั้งสอง ขึ้นที่ศูนย์ผลิตภัณฑ์ของบริษัทในเมืองเมลเบิร์น เหมือนกับที่เคยพัฒนารุ่น Rogue และ Rugged X โฉมปัจจุบันมาก่อนการอัปเกรดของ Hilux Rogue รุ่นปี สองพันยี่สิบสาม นี้ คาดว่าเป็นระยะความกว้างของล้อที่มากขึ้น ระบบกันสะเทือนปรับปรุงใหม่ ดิสเบรกหลังใหม่ และการปรับรูปโฉมให้ดูสดใหม่มากขึ้น โดยคาดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะถูกส่งต่อไปสู่รุ่น Rugged X ใหม่ด้วย ความเป็นไปได้อีกอย่างก็คือ Toyota เลือกเอา Hilux จี อาร์ Sport เวอร์ชันต่างประเทศมาเป็นพื้นฐานในการพัฒนาที่โรงงานของบริษัทในประเทศออสเตรเลีย สำหรับ Hilux Rugged X รุ่นปัจจุบันมาพร้อมการตกแต่งที่แตกต่างไปจาก Hilux รุ่นอื่นอย่างเห็นได้ชัด โดยมาพร้อม bull bar ที่แนบสนิทเป็นชิ้นเดียวกับกันชนหน้า แผ่นกันกระแทกใต้กันชนหน้า บันไดข้าง sport bar บนกระบะท้าย ตะขอเกี่ยว สอง จุดบริเวณกันชนหน้าหลัง ชุดสปริงหน้าใหม่ light bar แบบ แอล อี ดี และ snorkel ฝั่งคนขับ โดย Hilux รุ่นออฟโรดใหม่ อาจจะมาพร้อมระบบกันสะเทือนสไตล์ออฟโรดที่ดีขึ้นไปอีก เบรกก็น่าจะเป็นชุดใหม่ รวมถึงสมรรถนะที่มากขึ้นกว่าเดิมในด้านขุมพลัง Toyota Hilux จี อาร์ Sport เวอร์ชันแอฟริกาใต้ มาพร้อมพละกำลังถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มากกว่ารุ่นสูงสุดในตลาดออสเตรเลียถึง ยี่สิบ แรงม้า ห้าสิบ นิวตันเมตรตามลำดับ ซึ่งแม้ว่าจะไม่แรงพอที่จะเทียบเคียงกับ Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ได้ แต่ก็เหนือกว่า Ranger Raptor โฉมก่อน ซึ่งจะว่าไปแล้ว Toyota อาจจะเลือกเวลาเปิดตัวช้าเกินไป ซึ่งบริษัทอาจจะไม่ได้คิดมาก่อนว่า Ford จะตัดสินใจเปิดตัว Ranger Raptor โฉมใหม่ได้เร็วอย่างที่เราเห็นกันไปแล้ว แต่เชื่อว่าด้วยชื่อชั้นของรถกระบะที่ขายดีที่สุดในประเทศ และช่องว่างที่เข้าไปสอดแทรกได้ในตลาด น่าจะทำให้ Hilux รุ่นออฟโรดโฉมใหม่ ประสบความสำเร็จในตลาดออสเตรเลียได้ไม่ยาก พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ